เราประกอบธุรกิจเป็นศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากครบวงจร ลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่ เราคือบริษัท Inspire IVF จำกัดมหาชนนะคะ เราประกอบธุรกิจเป็นศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากครบวงจรนะคะ การบริการของเราก็เช่นการ อิกซี่ การตรวจโครโมโซม การฝากไข่ การให้คำปรึกษา การทำ ไอ ยู ไอ ค่ะ ก่อตั้งนะคะในปี หกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างนักธุรกิจและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้ ทุนจดทะเบียนประมาณ หกสิบห้า ล้านนะคะ แล้วก็ปีเดียวกันเนี่ยก็เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น เก้าสิบ ล้าน ปี หกสิบสอง เนี่ยมีลูกค้าจากต่างชาติและในไทยเนี่ยเข้ามาทำการรักษากับเรามากมาย โดยมากกว่า สองร้อย คนค่ะ แล้วก็รายได้เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ปี หกสาม หกสี่ เนี่ยประเทศเนี่ยปิดเนื่องจากเราเจอวิกฤตโควิดนะคะ เราก็หันมาทำมาตรฐาน เอ เอ ซี ไอ เป็นมาตรฐานทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ จี เอช เอ โควิด สิบเก้า เป็นมาตรฐานที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์ที่ปลอดโควิด ให้ลูกค้าเนี่ยมีความปลอดภัยมารับบริการนะคะ ต่อมาในปี หกหก เนี่ยเราก็มีการลูกค้าเนี่ยกลับมาละ ลูกค้าต่างชาติก็กลับมา แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีทุนจดทะเบียนประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ กลุ่มของลูกค้าเนี่ยถ้าแบ่งตามรายได้นะคะ ก็จะเป็นต่างชาตินะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะเป็นคนไทยเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติก็จะเป็นพวกจีน อินเดีย เวียดนาม ออสเตรเลีย ประเทศทางตะวันออกกลางค่ะ จุดเด่นของเราเราก็คิดว่าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายกลุ่มลูกค้าของเราไว้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยก็คือกลุ่มต่างชาติที่มีกำลังซื้อนะคะ แล้วก็สนใจในคุณภาพในการให้บริการกับผลลัพธ์ในการให้บริการมากกว่าราคาค่าบริการนะคะ อย่างชื่อภาษาจีนของเราตั้งแต่แรกเราก็คือเทียนเป่า ก็คือเป็นเด็กที่มาจากสวรรค์นะคะ ก็ลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่ค่ะ จุดเด่นของเราเนี่ยก็จะมีคุณหมอเรามีเรามองว่าเราเนี่ยเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้าน IVF ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ นักวิทยาศาสตร์ นักเพาะเลี้ยงตัวอ่อน นักวิทยาศาสตร์ทางพันธุกรรม พยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ดูแลลูกค้าเนี่ย ก็เราก็จะคัดแต่คนที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีความรู้ แล้วก็สามารถสื่อสารได้หลายภาษาค่ะ อัตราความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่าอัตราความสำเร็จเราเนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกปีนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยอัตราความสำเร็จของเราก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งมากกว่าอัตราความสำเร็จเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราเนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่เคยมีหนี้กับสถาบันทางการเงินเลยเรามีกระแสเงินสดที่ดีนะคะวัตถุประสงค์ในการระดมทุนของเราเนี่ยก็เป็นการขยายสาขาเป็นการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ คือแน่นอนเราก็ต้องมีการขยายฐานลูกค้านะคะที่เรามองก็คือขยายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศโดยอาจจะเป็นการร่วมลงทุนกับพันธมิตรในการขยายสาขาทั้งในและต่างประเทศโดยจะคัดเลือกจากเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพนะคะนอกจากนั้นเราก็จะเพิ่มอัตราความสำเร็จของเราทุกๆปีเพราะว่าเรามีความตั้งใจว่าอัตราความสำเร็จของเราเนี่ยแหละคือหัวใจของการรับบริการเราเชื่อว่าอัตราความสำเร็จของเราเนี่ยเป็นอัตราที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเยอะและเป็นอัตราที่บอกว่าเราส่งต่อลูกเราเติมเต็มความฝันให้กับลูกค้าได้มากเพียงใดค่ะ เรื่องความเสี่ยงเนี่ยเราก็มีคณะกรรมการอยู่แล้วในการประเมินความเสี่ยงทั้งหลายนะคะแต่ความเสี่ยงที่เราก็มองอยู่ก็คือความเสี่ยงของอุตสาหกรรมการแข่งขันของเราเนี่ยเพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยเนื่องจากตอนนี้ก็ยิ่งเศรษฐกิจในเมืองไทยก็ไม่ดีก็จะแข่งขันกันทางด้านราคาค่อนข้างสูงแต่จะบอกว่าพอเราแข่งขันกันนะซึ่งเราอ่ะไม่เน้นการแข่งขันด้านราคาเราจะแข่งทางด้านคุณภาพเราเน้นคุณภาพในการบริการและผลลัพธ์ในการบริการมากกว่าแต่เราก็ตระหนักถึงตรงนี้เราก็จะมีการออกโปรโมชั่นเหมือนกันแต่ว่าในสิ่งที่เราคิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับลูกค้าค่ะ เรามองว่าหุ้นของเราเนี่ยเป็น growth stock นะคะถ้ามองจากรายได้ตั้งแต่ปี หกสิบสี่ จนถึงปี หกสิบหก นะคะเรามองว่ารายได้ของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในทุกปีแล้วอัตราการเพิ่มของรายได้เนี่ย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราเนี่ยมีการวางรากฐานมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายลูกค้าการสร้างแบรนด์ awareness การสร้างมาตรฐานทางบริการทางการแพทย์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้รับมาตรฐานทางการแพทย์ของเราค่อนข้างถือว่าเยอะไม่ว่าจะเป็น เอ เอ ซี ไอ ที่ได้จากอเมริกาซึ่งเราได้เป็นรายแรกของเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ ที มอส นะคะเป็นมาตรฐานทางบริการทางการแพทย์ที่จากประเทศเยอรมันซึ่งเราเนี่ยก็ได้เป็นรายแรกของ Southeast Asia ซึ่งมาตรฐานต่างๆที่เราวางไว้หรือทีมงานบุคลากรทางการแพทย์และทีมงานเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยเราก็เลยมองว่าเรามีความพร้อมนอกจากนั้นปี หกสิบหก เนี่ยเราก็ยังมีการให้บริการเพิ่มเติมทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันและฟื้นฟูทางด้าน wellness ก็เลยทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่ะ